เฮ้ย โอ้โห ลงมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่อง
อุ้ย
เอาเรื่อง
สแกนได้สแกนได้
มึงบอกช้าไปนะ
กูบอกว่ามี
ก็แล้วกูจะเห็นไหมล่ะ ในแมปอะ
Revealing area. Found them.
อยู่ด้านล่างนั่นแหละสองตัว
No more.
ลองตุยนะ
Down.
เออเอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยเรามาดูน้องเฟย์กันดีกว่า
ด้านหลังก็ลานเซลดูอยู่ไง
โอ้โหมันทันเลย
เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด
I have the spike.
For you.
Spike planted.
โอ้โหว่าแล้ว โอ้
ก็ไม่เป็นไร